สำรวจหน่อยครับ
ห้องแรกเลยที่เราจะเจอคือ
อะไรครับ
ห้อง ตุ๊กตาค่ะ
โอ
อ่า มีห้องตุ๊กตาด้วยเหรอ
้
ใช่แล้ว
หมาแพนดี้
มีแพนด้า
หมีแพนด้า เฮ้ย
โอ้เป็นห้องหนึ่งเลยนะครับผม
ค่ะ
นี่แล้วเป็นตุ๊กตาที่น่าอิจฉามาก
ทำไมครับ
มีแอร์ส่วนตัว
มีแอร์มีแอร์
อะไรหนูนา
จริงๆเราไว้แบบมานอนอ่านหนังสือเล่นในนี้ค่ะ
ถามจริงนอนยังไงนอนทับไปเลยเหรอ
แต่พอแบบ นอนทับไปเลย
เฮ้ยถามจริง
ค่ะแต่ไม่ค่อยได้มีเวลามาอยู่เท่าไหร่ค่ะ
ยังไงอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่
อ่านการ์ตูนอย่างเงี้ย
สบายออก
โอ้ชิลนะอันนี้คือแฟนคลับให้มาหมดเลยไหมฮะ
ชิลชิล แฟนคลับให้มาค่ะ
เฮ้ยโอเคนะเนี่ย
นี่เบื่อเบื่อเราก็นั่งเรืออ่า
เออดีแล้วเราก็ออกทะเลกันไอ้บ้า
จิน
ไม่ใช่อันอันนี้อันนี้อันนี้ที่นอนจูเนียร์
จินตนาการ นั่งขอนั่งนะ
อ๋อเหรอ
ค่ะแต่เขาไม่ค่อยมานอนหรอกค่ะ
ขอนั่ง
แล้วทำไมหนูนาถึงชอบหมีแพนด้า
ตอนเด็กค่ะหนูแบบเคยดูแบบสารคดี
อืม
ครับ
แล้วแบบหมีหมีแพนด้าตัวกลมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินไผ่แล้วมันมากิ้งกลิ้งมาน่ารักอ่ะแล้วก็เลยฝังใจเด็กว่าหมีแพนด้าน่ารัก
อ่า อ๋อ แล้วไม่แล้วเคยเคยไปเจอหลินปิงนะฮะ
อ๋อ
ไปเจอแล้วค่ะแต่ไม่ได้เข้าไปหามองกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเจอแล้วนะ
การ์ตูนพูดถึงการ์ตูนการ์ตูนก็เยอะมาก
หนูชอบเรื่องวันพีซ
อ๋อวันพีซ
วันพีซอ๋อมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนี่ไงเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นใส่ชุดว่ายน้ำ
วันพีซ ใจวันพีซ
คนละวันคนละพีซแล้ว
ไม่ใช่ คนละวันพีซกันค่ะจะเป็น
ไอ้เรื่องนี้เขาเขาบอกดังมากเลยนะ
อยู่ข้างบนสุดเลยค่ะ
เกี่ยวกับอะไรกันวันพีซเกี่ยวกับ
เป็นโจรสลัดค่ะ
โจรสลัดเหรออ๋อ
มีหลายคนแนะนำให้พี่อ่านเรื่องนี้มากมันบอกมันเกี่ยวกับพวกมิตรภาพเพื่อนๆใช่ไหม
ถูกมันสนุกมากมันเกี่ยวกับเพื่อนมันเกี่ยวกับมิตรภาพเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะความฝันอะไร
อืม
อืมอ๋อแล้วมีเรื่องอะไรอีกมีเรื่องอะไร
อย่างเงี้ยค่ะสนุกมี มีโคนันมีนารูโตะมีบลีชมีแอร์เกียมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โคนัน
นี่
มีเรื่องไหนบ้างอยากอ่านแล้วยังไม่ได้อ่าน
อ่ามีเรื่องหนึ่งพี่ตีน่าจะรู้จักซามูไรเคียว
เดี๋ยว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 ทำไมถึงคิดว่ามันจะรู้จัก
เคียวในตายักษ์ อ้าวก็เป็นผู้ชายไง
พี่รู้พี่รู้
ใช่ไหมคะ
เรื่องเกี่ยวกับอะไร
ที่รู้ที่เป็นซามูไรแล้วก็ถือเคียวแล้วเกี่ยวข้าว อ่าเวลาถึงหน้าเก็บเกี่ยวข้าวกัน
ไอ้บ้านั่นมันเกษตรกร
อ๋อเหรอ
โอ๊ย
อ๋อ
ไม่ใช
อ๋อ่เรื่องนี้อยากอ่านแต่ยังไม่ได้อ่าน
จะไม่ได้อ่านค่ะแล้วก็มีบางเรื่องที่ยังแบบสะสมไม่จบอะไรอย่างนี้เคียวต้องรู้จักดังดังค่ะ
เคียวใช่ไหมคุณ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  คุณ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 
อ่ะเผื่อแฟนๆหนูนาดูอยู่
ถือดาบ
ค่ะ
อยากจะนำมาให้
ถือดาบซามูไร
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
โอเคอ่ะเราไปห้องนี้กันอ่ะให้น้องตุ๊กตาเขาได้พักผ่อนกันไป
ค่ะอ๋อ รู้แล้วพิเศษมาก
นะ อ่ะไป
โคนันเนี่ยค่ะ
พวกเราไปพวกเรา
โคนันที่เห็นอยู่ตรงนี้พี่ก๊อฟซื้อให้นะคะ
อ๋อจริงเหรอจริงเหรอ
อาจาร ย์
จริงเหรอพี่
เซตนี้นะคะซื้อให้ในวันเกิดนะคะ
เป็นไงเป็นไง
อ๋อซีซีกันจริงไหมซีกันจริง
เป็นไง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 บอกแล้วเขาสนิทกันสนิทกันบอกแล้วไงถ้ารู้ว่าจะโตมาเป็นอย่างนี้แล้วก็
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะมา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 ห้องนอนห้องนอนห้องนอน
อันนี้อันนี้ห้องน้ำรวม
ห้องอ้าว
อันนี้ห้องนอนเขา
อ๋อหนูนาไม่มีห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำมีค่ะอันนี้ห้องน้ำแบบรวมรวม
อ๋อแต่ในนี้ก็มีด้วย
ทั่วไป ใช่
ไปไปไปบุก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 
เออไม่ต้องขอ
เผื่อมีใครอยู่
ขออนุญาตค่ะเย้
โอ้ย
เย็นจัง
เอออยู่ห้องนี้นานๆได้ไหมฮะ
เฮ้ยห้องนี้แอร์ฉ่ำ
อันนี้คือห้องนอนห้องนอนของหนูนานั่นเองนะครับผม
ห้องนอน ห้องนอนของหนูนาค่ะ
แล้วนี่แบบเออสีเขาแบบว่าเน้นขาว
อืม
สีฟ้า
เนอะหนูนาชอบสีขาวเหรอ
หนูชอบสีฟ้า
ขาวและฟ้าใช่ไหม
ค่ะ ขาวฟ้าค่ะ
เนี่ยเจอแต่ขาวและฟ้าเต็มไปหมดเลยอ่ะ
นี่ชอบชอบจริง
แฟนแฟน
ชอบจริงๆนะ
อ๋อ
แฟนแฟน
โหถ้าเจอตัวจริงทำไงเคยเจอยังเคยเจอยัง
ไม่เคยเคยเจอไกลๆ
ไม่เคยเจอเลย
สมมุติว่าถ้าเกิดได้เจอ
ค่ะ พูดไม่ออกคงแบบเอ่ออันยองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอ๋ออายองอายองก็ยอง
ไม่ใช่
นั่นยังไม่ใช่
ไม่อันยองหมายถึงบอกว่าสวัสดี 안녕하세
สวัสดี
อ๋อ
요 อย่างงี้ค่ะใช่
อ๋อสวัสดีเป็นเป็นคำย่อเหรออันยอง
อันยองค่ะ
อืมและอันยาวอ่ะ
อืมสไตล์เกาหลี
ไปอย่างอื่นไปอย่างอื่น
แล้วแต่แล้วแต่คน
ไปอย่างอื่น
แล้วแต่คน
อะไรนะ
แล้วแต่คน
แล้วแต่คนบางคนชอบบางคนไม่ชอบ
คิดว่าพี่ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ตัวขยะเนี่ย แล้วแต่คนอ่ะตีตี
หนูว่าพอกันทั้งคู่ค่ะ
โอเคแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ค่ะ อันนั้นเป็นนกมีอ๋อนกค่ะแฟนคลับให้มาเหมือนกัน
เฮ้ยนกยักษ์
ขอโทษนะขอโทษนะขอหยิบได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะหยิบเลยค่ะ
นกยักษ์นกยักษ์
ไม่ให้พี่ก็หยิบไปแล้วแหละเมื่อกี้
อาจารย์
เออเออนกยักษ์
โอ้น่ารักมาก
ตอน meeting คราวที่แล้วแข่งกีฬาสีค่ะแฟนคลับสีส้มอันนี้สีส้ม
ครับ
อืม
เขาแบบเขียนมาให้
นี่พี่จะบอกให้ว่าถ้าเกิดแฟนคลับหนูนาดูนะดีใจแย่เนาะ
แล้วก็ ตัวใหญ่ เก็บทุกอย่างเลย
ใช่
เออเก็บไว้หมดเลยอ่ะ
ค่ะ
บอกทำไมทำไมมันยับขนาดนี้
ยับยับ
เอช บี ดี นะเจ้าเกรียน
ไอ้ birthday เดี๋ยวเกิดพฤษภาค่ะส่วนใหญ่จะ meeting ทุกวันไอ้ทุกเดือนพฤษภา
ครับ
อ๋อวันวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
อ๋อ
แปดค่ะแปดพฤษภา
แปดพฤษภา
ขอเขาเรียกดูนะว่าเจ้าเกรียนนะครับ
เกรียนค่ะชอบเรียกหนูว่าเด็กเกรียนค่ะ
น่ารักแล้วก็เป็นคนชอบใส่หมวกนะฮะหมวกเต็มเลยอันไหนหมวกอันโปรดใส่บ่อยๆฮะ
ใส่หมวกค่ะหมวกเต็มเลยค่ะ แมวค่ะหมวกแมวนี้จะเจอใส่บ่อย
อันนี้เลย
ใช่เป็นหมวกแมวอ๋อเฮ้ยมีอันนึง
อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวโยนนู้น
ภูมิใจนำเสนออีกแล้ว
อะไรอะอะไรอะ
โยนนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถามก่อนเลยว่าพี่อยากดูหรือเปล่า
อยากดูสิ
เฮ้ยผมอยากดูอ๋
ตัวอะไรตัวอะไร
นี่ เป็น
อ
โอ
แมว
้
น่าร
ยเอัอ
ก นี่มีมือด้วยนะ
อันแน่
น่า
อ๋ออันนี้
น่ารักไหม
อันนี้ได้มาแต่ใดมาครับ
ได้มาจากเกาหลีค่ะ
อ๋อซื้อเองนี่ซื้อเอง
ใช่ซื้อเองมีสองอันมีเป็นหมีกับเป็นแมว
เออ หนูนาเนี่ยนะพี่มองว่ามีอยู่สองอย่าง
หมีหายไปแล้ว
ยังไงครับ
ค่ะ
มันมีเส้นบางๆขั้นอยู่
ครับระหว่าง
น่ารัก
ครับกับ
ติงต้อง
อ๋อ
ไม่เล่นเหรอ
ฮะ
ทำไมอะใส่หมวกแมวก่อนเร็ว
เข้ากันอยู่
จริงๆเพื่อนไปบอกเพื่อนกันไงสนิทกันมาตั้งนานน่ะใส่แมวหน่อย
เออเป็นเพื่อนเขาเล่นหน่อยแม่พี่
ฮะ
จริงใส่แมวหน่อย
ไป
ใส่แมวหน่อย
อืม
ให้
เพื่อนอยากเห็น
เพื่อนอยากเห็น
ให้เขาหน่อย
อ่ะพี่ตีคะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะอย่าคิดว่ารอดสิ
ค่ะแหม
โอเค
โอ้ตายชีวิตทำไมชีวิตต้องลำบากอะไรขนาดนี้
ได้ได้ได้ ได
น่ารัก้จังเล
ไม่ได้เขาต้องใส่หมวกอันนี้
ย
โอเค
อ่า
เฮ้ย
งุ้งงี้
เฮ้ยน่าเละอ่ะ
น่ารัก
ทำตัวงุ้งงี้ด้วยงุ้งงี้งุ้งงี้
อ๋อดูชอบนะดูชอบ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้ว
นี่นี่งงงอย่างนี้ด้วย
พอหอมปากหอมคอพอ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเหรอคลิปอะไรนะ
คิโยมิคิโยมิเขาก็มีคิโยมิ
อะไรอ่ะ
คิโยมิคิโยมิ
นะ คิโยมิ
คิโยมิ
일 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미, 사 더하기 도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 난 귀요미.
อ่ะมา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 นี่มานี่มานี่มานี่
ค่ะ อ่ะ
นี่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 หรือนี่ดีกว่าตู้เสื้อผ้าดีกว่า
ค่ะ
ว้าว หนูนาเสื้อผ้าไม่ค่อยเยอะเนาะ ไอเราเข้าใจว่าน่าจะเยอะกว่านี้
ห้องข้างล่างไงทั้งห้องอ่ะ
เฮ้ยก็เยอะนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
พี่ดู
อ๋อเขามีห้องข้างล่างต่างหาก
เยอะ มีห้องข้างล่าง
เพื่อเก็บเสื้อผ้าอย่างเดียว
อืม
เก็บเสื้อผ้าค่ะ
เลยเหรอ โอ
นี่กุ้งเกงนี้
หนู้นานะเพื่อน
โอ้แต่ชุดชุดดูแม่มากเลยนะ
มีชุดของแม่บ้าง
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ไม่อย่าไปโทษแม่สิชุดเราก็ชุดเราสิ
ฝั่งนี้สิฝั่งนี้ชุดใช้งาน <laughs> ชุดไม่ค่อยได้ใช้
ไหนไหนไหนอันนี้ชุดแม่ให้ใส่
ใช่แม่ค่ะ
อ่าชุดนี้ชุดนี้
นี่นี่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นชุดแบบออกงานอ่ะค่ะ
มันก็ยังดูเป็นแม่อยู่ดีอะหนูนะ
จริงเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
มีชุดไหนดูใส่แล้วไม่แก่บ้าง
ไม่เป็นไรมันก็ใส่ใส่ได้ยันมีลูกไง
นี่ไง นี่ไง
ก็ยังก็ยังดูดีอยู่
พี่เต๋
อ๋อ
พอไม่ต้องยุ่งแล้วไปเลย
อุ๊ย ช้ามากเลยขอโทษขอโทษ
อันนี้เป็นพวกโต๊ะเครื่องแป้ง
นี่ เครื่องแป้งค่ะ
อัลบั้มนี่อัลบั้มรูปมีทั่วบ้านจริงๆนะ
อันนี้ ไม่ใช่อันนี้แฟนคลับเพิ่งเอามาให้ดูนี่
อ๋อ
ชุดไผ่โปรโมทงาน meeting ชุดนักเรียนต่างๆนานา โปรโมทงาน meeting
อ๋องาน meeting ที่จัดขึ้นมาใช่ไหม่
ใช ค่ะ
เฮ้ยถ่ายรูปจริงจังเลยเหรอ meeting
ถ่ายจริงจังแฟนคลับเขาเป็นแบบช่างกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวมันเนียนๆได้
เออชอบรูปโปรโมทไองาน meeting เขาอะ
อืม
คืองาน meeting อันเนี้ยเขารับแค่สิบสองคนเองนะ
ไม่ใช่
ถ่ายรูปจริงจังมาก
เออ private
เป็น
ไม่ใช่
มาก
เล็กเป็นเล็ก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 
สิบสองคน
private มาก private มาก
เล็กเล็ก รับได้กี่คน meeting นี้
ตอนจริงๆรับแค่ร้อยค่ะแต่มันเกินก็แบบ
เฮ้ยน่ารักครับน่ารักน่ารักดี
เตรียมมาบ้าง
อืม
โอ
สวย้เซ็กซี่ ตรงไหนก็ไม่รู้นะที่
ดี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 
ได้แค่นี้แหละได้แค่นี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปส่องใต้กระโปรง
เซ็กซี่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
สิไม่เจอไม่เจอ
ไม่เบียร์ดูมันมันหนาเปล่าหนังสือ
เนาะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตีมันมันส่องดูได้ด้วยเหรอ โอเคโอเค
โอ้น่ารักดีครับน่า
อ่ะนี่รูป
ค่ะ
รักดี
หนูนานะอ่ะตรงนี้อะไรน้ำหอม
ชอบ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 
ไม่ใช่เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางอันนั้นใช้ประจำอยู่ด้านล่างค่ะ
หนูนาเนี่ยชอบเกาหลีมากจะถามว่าเครื่องสำอางเนี่ยก็ใช้แต่ของเกาหลีป่ะ
ไม่ ไม่ใช้ทั่วไปค่ะ
ทั่วไปใครใช้อะไรก็ใช้ตาม
ไม่หรอก
อืมไม่ค่อยไม่ค่อยคิดเองเท่าไหร่
อ๋อ นึกว่าแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เกาหลี
อืม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เลยอย่างเงี้ยแล้วก็นี่เพชรพระอุมา
ใช่มีแต่คนบอกพี่จะซื้อให้หนูใช่ไหมคะ
เราไปดูที่ยาทาเล็บกัน
โอ้เปลี่ยนเรื่องทันทีเลย
เป็นคนที่มียาทาเล็บเยอะมากเหมือนกันชอบทาเล็บเหรอ
ค่ะ ชอบทาเล็บค่ะ
ขนาดไหน
ชอบแบบทาแบบเปลี่ยนบ่อยค่ะเปลี่ยนจากเล็บทา
ทาให้พวกพี่ได้ไหม
ได้นี่ไงเตรียมมาแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ตีทำหน้าแบบว่าปรึกษาผมบ้างดิพี่
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวโดนกระแสกระแสตุ๊ด
ไหนไหนไหน
หวาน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 
ชอบทามากเลย
ค่ะขอคนนี้เลย
ที่สุด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันล้างได้ไหมฮะ
นะคะ ได้แต่ที่นี่ไม่มีแค่นั้นเอง
อ้าวงั้นจะทาทำไมอ่ะ
พี่ก๊อฟ
ล องดูลองดู
เพื่อเรตติ้งรายการครับพี่
เออมีมีมีอยู่มีอยู่ไหนขอทานหน่อยนะคะ
เฮ้ย เออ
เล็บและสีเลย
ทำยังไงทำยังไง
เล็บสีนี่ค่ะ
เฉยๆครับ
เข้ากับเธอมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
นี่เธออย่าพูดออกทีวีฉันอาย
เหรอ
อ่า สีม่วง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ปั๊บ
เดี๋ยวนะ
เออ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า
อย่างเงี้ย แล้วแล้วทาเกลือไปที่เนื้อทำไม
แฟชั่น
ก็เผื่อไว้ถ้าเกิดไอ้ข้างในมันมันหมดมันแห้งพี่ก็เอาฟึบเกลี่ยเข้าไป
อ๋อ
ครับ
แฟชั่นแฟชั่น
อ๋อเป็นอย่างงี้นี่เออนี่เออดีนะเออคุณผู้ชมนะถ้าเกิดหนูนาเปิดร้านนะฮะไม่จำเป็นอย่าไปนะผมจะบอกให้นะ
ค่ะ อืม
ครับผม
นะฮะไปดักเจอที่อื่นเอาโว้ย ยังไม่หยุดเอง ไอ้บ้า พอแล้ว
ค่ะ
อ่าโอเค
นี่ลิเวอร์พูล
และนี่คือ
ลิเวอร์พู
ใคร
ล
อืม
ซื้อให้
แฟนคลับค่ะ
แฟนคลับหรือแฟน
แฟนคลับค่ะ เอ็น เอ็น เอฟ ซี นี่
เออ
เออพูดถึงแฟนคลับแฟนกันดีละ
ไง
เออแล้วมีไหนมีไหน
ยังไม่มีแฟนอีกเหรอเฮ้ยปิดประตูเดี๋ยวแม่ได้ยิน
เออ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยเป็นความลับเว้ยความลับเว้ยเออ
ยังไม่มีแฟนเหรอหนูนา
ตะโกนบอกด้วยค่ะ
ไหนไหนไหนเล่ามาสิเล่ามาสิเล่ามาสิ
ค่ะ ไม่มีไม่เจอใครค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีคือที่คณะอะ เอาแค่รุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นรุ่นของหนูมีผู้ชายคนเดียว
อืม
เป็น rare item มาก ไม่เจอเพราะฉะนั้นที่มหาลัยไม่เจอแน่นอน
อืม อืม
แล้วก็
คนเดียวเรียนคณะอะไรครับ
คณะศิลปกรรมค่ะถ้าไม่นับรุ่นพี่
ศิลปกรรมเอกเอกอะไรครับ
เอกการละคร
อ๋ออ่ะแล้วผู้ชายแต่ผู้ชายไม่แท้มีไหม
อืม น้อยน้อย
เยอะมาก
การละคร
อ๋ออ๋อที่
ค่ะตลอด
ผู้ชายแท้น้อย
เป็นผู้ชายแท้คือคนเดียว
ค่ะแล้วคือคณะข้างๆคือ วารสาร
เออ
ก็น้อยเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วส่วนใหญ่เวลาทำงานก็เจอแบบพี่เต๋อพี่บี้เจอแบบอยู่แค่นั้นวนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เรียนก็ไม่มี
ไม่มีที่เรียนก็ไม่มี
ก็เลยมาที่ทำงานก็ไม่มีอีก
ไม่มีค่ะ
น่าสงสารนะ
ไม่เจอใคร
เราน่าจะสลับเราน่าจะสลับคณะกันนะ
เอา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 งี้ เออเอางี้แล้วกันเอาพี่พี่กับตีก็ยอมเป็นแฟนให้วันเว้นวัน
อ่า
อ่าบางที
กันเองกันเอง
แต่ดูเป็นคนเลือกเยอะ
ไม่เป็นไรแต่พี่ไม่เลือก
อ๋อไม่คือคือไม่ถามเลยเขาจะโอไม่โอ
คือคือไม่เอายังไงก็ไม่รู้แต่ไม่เลือกแล้วอะ
เอออ่ะเออ
แล้วสเปกอะสเปกอะ
สเปคเหรอคะ ชอบผู้ชายอบอุ่น
อืม หมายถึงว่าอ้วนหรือว่าดูเป็นผู้ใหญ่
อ้วนผอมไม่เกี่ยงแต่ชอบคนดูเป็นผู้ใหญ่
อืม
อื
หนูชอบ feel ประมาณแบบฮิวจ์แจ็คแมน
ม อ่ะแล้วอย่างยกตัวอย่างอย่างดาราไทยฮะดาราไทย
ดาราไทยจะชอบพี่ก้อง
พี่ก้องปิยะเหรอ
ก้อง
ใช่เพราะว่าเมื่อกองโอ้ยพี่ก้องยังไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่ ก้องสหรัฐค่ะ
อ๋อ
อ่า
และวันนี้ครับตีเชิญเลย
ว่า
ฮะ
เชิญพี่ก้อง
ขอเสียงปรบมือให้กับ ฉันเพิ่งเข้าใจความรักว่าเป็นอย่างไร
โอ้ไอหน้าด้าน
โอ้
ฉันเพิ่งเข้าใจความหมายที่มี
ย โอ้ ย
เออลอยหน้าลอยตาว่ะเออ
มั่นใจด้วยมั่นใจด้วย
พี่ก้องมาไม่ได้แต่ฝากมาบอกหนูนาว่า
ค่ะ ว่า
เธอเป็นใครอ่ะ
หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ หัวใจอบอุ่น สปอร์ตกทม <laughs> ฟังแล้วหูตาตื่นกันเลยสิครับ ช่วงหน้าไปดูเมนู import by เชฟหนูนาครับ